เช้านี้อากาศสดชื่นนะคะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมารดน้ำต้นไม้ค่ะ เพราะว่าฝนนั้นทิ้งช่วงมาหลายวัน นี่เป็นต้นไม้กระถางค่ะ เพราะฉะนั้นจะทิ้งก็ ไม่ได้เลย วันสองวันก็เหี่ยว และยิ่งถ้าฝนไม่ตก หรือบางทีฝนก็ตกนะคะ แต่ตกไม่เต็มที่อย่างเงี้ย คุณครูก็ยังต้องรดอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย นี่เพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวย ต้นนี้สวยมากเลย ครูจำชื่อไม่ได้ค่ะ เราไปรดกัน สักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ตื่นสาย เดี๋ยว รดต้นไม้เสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็คงจะต้องไปทำอาหารทานเองค่ะ ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเช่นเคย เดี๋ยวเรารดต้นไม้เสร็จเราเข้าไปพบกันในบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ตื่นสายค่ะ เพราะว่า <laughs> น้องแมวสองแสบอ่ะ เขากวนครูทั้งคืนเลยนะคะ เขาไม่นอน เมื่อคืนนี่เขาก็เล่นกันไม่ยอมนอนนะคะ ดึกมากก็ยังไม่นอน ทำให้คุณครูเนี่ยหลับไม่สนิทเลย วันนี้ก็เลยตื่นสายเป็นพิเศษนะคะ พอตื่นมาก็ทำกิจวัตรประจำวันนี่ ก็เลยนำเสนอเมนูนี้ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพอีกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้มันอืดแล้วนะคะเนี่ย อืดแล้ว อาหารเพื่อสุขภาพของคุณครูนะคะ นี่มาทานด้วยกันเลยค่ะ ไม่ปรุงแต่งรสมากนะคะ อร่อย ทานจริงๆทานเปล่าๆก็ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะรสมันไม่จัดจ้าน อร่อยมากเลย เป็นอาหารเพื่อสุขภาพไม่ปรุงแต่งรสมากนะคะ อร่อย ทานจริงๆทานเปล่าๆก็ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะรสมันไม่จัดจ้าน สามารถทานได้นะคะ เปล่า แต่พอดีคุณครูหุงข้าวไว้ ก็ต้องทานข้าว อันนี้มีนำเสนอนิดนึงนะคะเนี่ย คุณครูมีน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา แล้วก็สับมะม่วง แล้วก็ ปลาป่นค่ะ ปลาย่าง หรือปลาอบควันนั่นแหละค่ะ คุณครูก็เอามาป่น แล้วก็เอามาผสมกับน้ำพริกเผานะคะ ปลาป่นนี่ ดีมากเลยหอม หอมกลิ่นฟัน ก็เอามาทานด้วยนะคะ อันนี้เป็น น้ำพริกเผา มะม่วงสับ ใส่ปลาป่นค่ะ แกงจืด ทานกับ น้ำพริกเผา เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตื่นสายแต่กิจวัตรประจำวันก็ไม่เสียหายนะคะ คุณครูก็ยังต้องทำเหมือนเดิม ก็ ทำไปนี่แหละค่ะ เราอยู่บ้านเราก็ต้องดูแล ความสะอาดภายในบ้านด้วยนะคะทำความสะอาดรดน้ำต้นไม้อะไรต่ออะไรเงี้ย กิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์กับผู้สูงวัยนะคะนี่แหละค่ะ วันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะ สงสัยฝนจะตก แต่โปรแกรมของครูก็จะต้องไปสวนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปช่วงบ่ายๆนิดนึง ค่ะ คุณครูก็จะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ฝากความน่ารักของทั้งคู่เจ้าตัวแสบน้องมาดีและมารวยด้วยนะคะ ตอนนี้เธอก็แต่งตัวพร้อมที่จะเดินทางออกนอกบ้านแล้วนะคะ ไปกับคุณครูไปชมบรรยากาศ คลิปหน้านะคะ